ร้านนี้ให้พ่อบ้านเป็นคนขายค่ะ เป็นร้านน้ำปั่นชาไข่มุกค่ะ อันนี้ขายแก้วละสิบบาท
สิบบาท เอา
ผสมได้เอาอะไรครับ
เอาอะไรครับ เอาแบบนี้ไหมนี่ ไม่มีเงินนะ
เวียอุดหนุนหน่อยเหลือแค่นี้ อันนี้จะเป็นพ่อค้าน้อยค่ะพี่พลอยเฝ้าร้านอยู่ เอาให้ลุงยาให้ลุงยามีตังค์อยู่ในนั้น อ่า นู่นค่ะ แม่ค้าเพียบค่ะทางนี้ โอ้แม่ค้าขายอะไรคะแม่ค้า
ค่ะ ขายดีอยู่ค่ะ ขายดี
ขายดีโอ้จะเบิร์ดราคานี่ค่ะ
ขายลูกชิ้นค่ะ ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นแถมไม้ค่ะ ค่ะ
ลาดเลย
เอ้ยคุณนะ
จ้า คุณนะ เพิ่นน่ะมีเวลาเฮ็ดเนาะ
มันเบิร์ดละทั้งผัว
นั่นแล้ว เพิ่นมีเวลาหอถ่ายคลิปเบิ่งหนูเบิ่งอ่ะ
อันนี้จะเป็นร้านไก่ป๊อปค่ะ ไม้ละห้าบาท ทางนู้นนะคะแม่ค้ากระหลายค่ะ
โกโก้หนึ่ง เอาอันไหน ชาเขียว
แก้วละสิบบาทค่ะพี่น้องอันนี้ให้พ่อบ้านขาย น้ำบูฮาวายอันนี้ แก้วละสิบบาท
เดี๋ยวแบบปั่น
เอาแบบปั่นไหม แบบปั่นยังเหลือ
เอา บูฮาวายมะนาว มะนาว มะนาวบูฮาวาย
ผสมได้ค่ะนี่ค่ะ แก้วละสิบบาท เรียนเบิร์ดละค่ะพี่น้องเก็บตกนักเรียนค่ะตอนนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปรออาศัยค่ะขายของค่ะสวัสดีค่ะ